ค่ะอันนี้
แต่ว่าจริงๆคือปิดคือต้องคุมทั้งหมด
คือ กฎหมายเขียนไว้ละเอียดไหมคะว่าต้อง
ก็มันเป็นปัญหาในเรื่องของการตีความ
เขาตีความไม่ได้ไงเขาตีความอาจจะผิดพลาดไปอย่างนี้
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะรู้ไหมคะว่า เขาบินมาหรือยังหรือเขาผสมไหม
อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะคุณนุ้ยว่าเอ๊ะเราจะแยกได้ยังไงว่ามะละกอลูกไหนเป็น GMO อันไหนไม่ใช่
ใช่ค่ะ
คำตอบก็คือว่าไม่มีทางรู้ได้ด้วยตาเปล่า
เราดูที่ผิวเขาได้ไหมคะว่าผิวเขามีการแบบ
นะคะ ก็เบื้องต้นดูได้ค่ะว่าเป็นการดูคร่าวๆป้องกันตัวเองนะคะ
ค่ะ
อืม
สังเกตง่ายๆก็คือว่ามะละกอ GMO เนี่ยมันจะแก้โรคไวรัสจุดด่างวงแหวนหมายความว่าผิวมันก็อาจจะสวยกว่ามะละกอปกติใช่
สวยเป็นพิเศษ
อืม
ก็อาจจะมีความสวยงามของผิวมากกว่า
อืม
มะละกอปกตินะคะ
ค่ะ
คุณนุ้ยค่ะโบรบกวนค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะมะละกอ
มะละกอค่ะ สับมาสักขนาดนี้คงดูไม่ออกนะว่า GMO หรือเปล่า
อ๋ออย่างนี้ดูไม่ออกเลยค่ะไม่มีทางดูได้ค่ะ
คราวนี้คุณนัท ถ้าพูดว่าถ้าเราเผลอคือเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาไปไกลถึงขนาดไหนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
สำหรับเกสรของมะละกอ GMO เนี่ยคราวนี้เราต้องบริโภคถึงขนาดไหนที่ถึงว่าจะ
มะละกอ GMO
มีโทษกับร่างกายถึงขนาดนั้นอย่างที่เราบอก
ไม่มีงานวิจัยเลยค่ะเราไม่ทราบเลยจริงๆนะคะ
เหรอคะ แต่มันอาจจะสะสมไปเรื่อย
ใช่อันนี้เป็นข้อกังวลแต่ว่าประเด็นหนึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
อืม
ๆค่ะ
ระลึกไว้เสมอคือว่าถึงแม้ว่ามันไม่กระทบต่อเรามันไม่กระทบต่อสุขภาพของเราในขณะนี้แต่ประเด็นนี้เนี่ยมันกระทบกระเทือนถึงเกษตรกร
ค่ะ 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 ใช่
อย่างที่เมื่อกี้นันยกตัวอย่างไป
อืม
ว่าถ้าเขาอยู่ดีๆเขาอยากจะมาตรวจพบ
นะคะ
ค่ะ
เขาก็มาแล้วก็อาจจะยึดที่นายึดไร่
ยึด
ค่ะ
ยึดถิ่นทำกินของเราไปเลย
ผลผลิต
แล้วก็โดนฟ้องร้องมากมายนี่คือเกิดขึ้นแล้วทั่วโลก
ค่ะ คือเทคโนโลยีมันค่อนข้างใหม่ มันเป็นเทคโนโลยีทางชีวภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันค่อนข้างใหม่แล้วมันยังไม่มีเวลาหรือระยะเวลานานพอที่จะใช่
ที่จะพิสูจน์พอว่าปลอดภัยหรือไม่
ใช่ ให้คนกินแบบว่า20ปีแล้วบอกว่าอ่ะกินได้ไม่เป็นไรมันใหม่ขนาดนั้น
ค่ะถูกต้อง
ใช่
ค่ะ
ก็น่ากลัวนะคะตอนนี้คุณโบทำถึงไหนแล้วคะเนี่ย
อืม ค่ะ ใส่หอยดองลงไปแล้วค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาล
ค่ะ คือตอนแรกคุณโบก็ใส่กระเทียมลงไป
ค่ะกับพริกแห้งใช
นะคะแล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ
่
เรากำลังคุยกันอย่างเมามันเนื่องจากว่า <laughs> เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันสำหรับ พืชที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะและปัจจุบันนี้ภาครัฐเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ
เรายังไม่มีกฎหมายที่ทันสมัยพอเทคโนโลยีตัวนี้กฎหมายที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกว่าล้าหลังมากนะคะ
ค่ะ
ข้อเรียกร้องของเราก็คือว่าเราอยากให้มีกฎหมายซะก่อนที่
ค่ะ
เข้ามาควบคุมเข้ามาจัดการให้ตามทันเทคโนโลยีว่าง่ายๆ
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีตรงนั้นค่ะ
ก็น่ากลัว
ก็น่ากังวลค่ะ
เนาะ แล้วทางกลุ่มกรีนพีซทำยังไงบ้างอะคะ
ก็เราก็พยายามที่จะรณรงค์ให้ข้อมูลนะคะให้คนรู้เท่าทันว่ามะละกอ
ค่ะ
GMO หรือพืช GMO คืออะไรและวิธีการในการดูแลป้องกันตัวเองวิธีการในการที่จะไม่ให้ประเทศไทยมี
ค่ะ ค่ะ
GMO เนี่ยทำอย่างไรคือต้องเข้าใจมันนะคะเพราะว่าเหตุผลหลักๆที่ในหลายประเทศยอมรับพืช
อืม ค่ะ
GMO ก็คือ คนของประเทศเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้เท่าทัน
ค่ะ
อืมคือโดนหลอก
ก็ใช่
อีก
ค่ะ
ลูกนักได้ค่ะ
อืม
แล้วถ้า แปลว่ามะละกอ GMO ที่พบได้ในประเทศไทยเนี่ยสิทธิบัตรเป็นของมหาวิทยาลัยคอเนล
ใช่ค่ะสิทธิบัตรเนี่ยเป็นสิทธิบัตรร่วมระหว่างบริษัทมอนซานโตเจ้าของเมล็ดพันธุ์
เจ้าของเมล็ดพันธุ์ทั่วโลกนี้
ใช่เป็นบริษัทข้ามชาติรายใหญ่ที่ ครอบครองตลาดเมล็ดพันธุ์นะคะแล้วก็นอกจากมอนซานโตแล้วก็มีมหาวิทยาลัยคอนเนลเป็นเจ้าของร่วมกันในสิทธิบัตรใช่ค่ะ
ค่ะ ทำร่วมกัน
แล้วถ้าเกิดว่า คือถ้าเกิดเราจะสู้ว่าเปล่าเลยไม่ได้อยากได้เลย
ค่ะ
มันมาเองถ้าเกิดบอกว่า
ได้ไหม
เราไม่ได้รู้นี่แล้วอยู่ดีๆมันก็มาติดของเราคุณเนี่ยจะให้เราทำแปลงปิดหรือยังไงไม่ให้ของ
ใช่
GMO ละอองเกสรเนี่ยมาลงแปลงเรา
คือถ้าเราดูร่างกฎหมาย ที่เขากำลังเขียนกันอยู่โดยภาครัฐนะคะจะพบว่าเกษตรกรทั่วไปเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบตัวเอง
เพราะคนเขียนกฎหมายเป็นเพื่อนกับมอนซานโตหรือเปล่าคะ
ในการที่จะป้องกันนะคะ ก็อันนี้ไม่ทราบแต่ว่ามันเป็นข้อกฎหมายที่เราไม่เห็นด้วยอะค่ะว่าทำไมเราในฐานะของคนไทยในฐานะของเกษตรกรเนี่ยทำไมฉันจะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วย
ใช่
ถูกไหมคะ
อืม
ทั้งที่ฉันก็ปลูกของฉันอย่างเนี้ย
ใช
ค่ะ
มารุ่น่ปู่รุ่นย่าตายายแล้ว
ยังไม่มีบทลงโทษกับผู้ที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนนะคะแล้วก็อย่างที่คุณโบถามเนี่ยก็เป็นปัญหาด้วยเกษตรกรณวันนี้เนี่ยยังไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดกับคนกลุ่มนั้นหรือว่าคนที่ทำให้เกิดการปนเปื้อน
ใช่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าแง่มุมนี้เนี่ยจะต้องมีการถูกกล่าวถึงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็หวังเอาไว้ละกันแต่ว่าณปัจจุบันนี้อยากให้คุณนัทย้ำอีกทีนึงว่ามะละกอที่เราอาจจะบริโภคเนี่ยมีเป็นมะละกอ GMO แล้วหรือยังคะ
นับตั้งแต่ปี 2547 นะคะ
ค่ะ
Greenpeace ตรวจพบครั้งแรก
ค่ะ
ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน 6 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ล่าสุดก็มีการตรวจพบมะละกอ GMO ในประเทศไทยในแปลงของเกษตรกรถามว่าครั้งนั้นเมื่อปี
อืม
2547 ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็ออกมายืนยัน 100% ว่าได้ทำลายมะละกอ GMO ไปหมดแล้วนะคะประเทศไทยไม่มี GMO อีกแล้ว
ค่ะ
แต่ถามว่าต้อง 6 ปีอะทำไมเราถึงมาเจออีก
ยังมีอีกก็แสดงว่ายังหลงเหลืออยู่
ยังมีอีก ใช่ค่ะคำตอบก็คือว่าเราไม่มีทางจัดการกับมันได้เลยถ้ามันหลุดรอดออกสู่สิ่งแวดล้อมแล้ว
จริงๆนี่ยิ่งกว่าโรคซาร์หรือโรคไข้หวัดนกอีกเนาะ
ถูกต้องค่ะคุณนุ้ย
ใช่
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราไม่มีวิธีการในการเฝ้าระวังเลย
เขาไม่ตายนี่เขาไม่ตายเขาก็ยังยืนต้นอยู่แล้วเราก็เห็นว่าเออสวยดีไม่เป็นโรค
ใช่ ค่ะ
แล้วก็โดยที่ไม่รู้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องให้ ข้อมูลความรู้กับเกษตรกรด้วย
ใช
ใช่ไหม่คะว่าถ้ามะละกอคุณสวยผิดปกติและก็ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าภูมิปัญญาในการที่จะทำลายเชื้อไวรัสนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องพึงระวังไว้ว่าเอ๊ะจะเป็นหรือไม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ก็ตกเป็นภาระของเกษตรกร
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นมะละกออ่ะสมมติมะละกอเป็นพืชตระกูลแบบ เดียวกับมะเขืออย่างเงี้ยเขาติดกันแล้วเขาจะไปติดองุ่นมังคุดลำไย
อือฮึ ค่ะ อ๋อโอเค
ละกำนี้ได้ไหมคะ
เคสนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เขาผสมข้ามพันธุ์เนี่ยเขาผสมกันตามธรรมชาติ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ในตามธรรมชาติเนี่ยมะละกอกับ ฟักหรือมะละกอกับมะนาวเนี่ยมันผสมข้ามกันไม่ได้แต่ว่า
ค่ะ อืม
อืม
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ในพืช GMO
ด้วยกัน
เพราะว่าด้วยการ พืช GMO เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากเราเอาไวรัสเอายีนไวรัสเอาแบคทีเรียมาผสมในมะละกอซึ่งมันเกิดการข้ามพันธุ์ถูกไหมคะมันไม่เคยเกิดขึ้นในธรรมชาติคือเราไม่เคยพบว่าไอ้มะละกอจะไปผสมพันธุ์กับไวรัสได้หรือว่าปลาจะไปผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้แต่ด้วย
ค่ะ
อืม
เทคโนโลยีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้
ค่ะ โอ้ย
แต่ว่าถ้าเป็นมะละกอต่างพันธุ์กันได้ไหมคะเราเอาแขกดำไปทดลอง
ได้ค่ะ อือฮะ
ติดโกโก้อย่างนี้ได้
ได้เกิดขึ้นเกิด
อ้าว
ก็ใช่ไงไม่แน่
ขึ้น ค่ะเพราะว่ามันสายพันธุ์
ยิ่งยุ่ง
มัน
เดียวกัน
ไปกันใหญ่เลย
สายพันธุ์เดียวกันเพราะว่าเกสรของเขาสามารถไป
ผสมพันธุ์กัน
อ่า
ผสมกันได้
ได้เราห้ามเขาไม่ได้เลยค่ะเขาไปตามลมตามแมลง
ซึ่งเราก็ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันอ่ะมาย้อนมาถึงตำหอยดองเป็นยังไงถึงไหนแล้วคะ
ใส่ตะไคร้นิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยนิดหน่อยค่ะถ้ามีขาเนี่ยเอาขาตำไปด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะ ว่าจะทานเราจะใส่ในจานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เท่าที่ตัวเองได้รู้ตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังจะทานส้มตำอยู่ไหมคะทานมะละกออยู่ไหมคะ
ก็ยังทานอยู่นะคะ
อืม
คือประเด็นคือว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่มีทางเลือก
ค่ะ
การที่เราไปแอบเผลอกินมะละกอ
อืม
GMO หรือกินพืช GMO เนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันคือการที่เราสูญเสียสิทธิ์
อืม
สิ่งที่ Greenpeace รณรงค์ก็คือว่าเราอยากให้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคมีทางเลือก
อืมให้ความรู้ผู้บริโภคเยอะๆ
ได้ค่ะ
ใช
พอเขา
่
ค่ะ
รู้เยอะรู้มากเขาก็สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราได้
เลือกได้ ถูกต้อง
ย้อนกลับมานะคะที่ทุกครั้งรายการของเราย้ำอยู่เสมอพลังผู้บริโภคของเรานั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะอ้าวแล้วตอนนี้เราเป็นผู้บริโภคที่ดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับตำหอยดองนะคะที่ทำไปแล้วก็พูดคุยกันไปนะคะถึงเรื่องราวนะคะ ที่มะละกอเราเนี่ยนะคะมีการหรือจะพูดได้ว่าติดเชื้อได้ไหมเพราะมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงอ่ะ
คล้ายๆเลย
เนาะ
ถือว่าเป็นโรค
ค่ะ
ติดเชื้อการ
ระบาดไปเลยอ่ะ
ดัดแปลงพันธุกรรมอ่ะนะคะก็แต่ว่าอันนี้เราด้วยความที่เรายังไม่มีข้อพิสูจน์
ค่ะ อืมในฐานะผู้บริโภคเราก็จะต้องสนับสนุนเกษตรกรละค่ะแต่ว่าเราไปผลักดันรัฐบาลให้มาช่วยปกป้องสิทธิ์เราหน่อยนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค
นะคะ นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะแล้วเราก็มาบริโภคกันเลยดีกว่านะคะตอนนี้
หน้าตาดูดีมากเลยนะคะ
ชิมเลยค่ะคุณนัทค่ะมารายการกินอยู่คือของเราต้องได้
ได้กินใช
กินค่ะให้เปิดก่อนเลยค่ะให้เป็นแขกได้เปิดเลยค่ะ
โอเค่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะให้เกียรติเหลือเกินเดี๋ยวนัดขอเลือก
ทานเผ็ดได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะนี่เป็นไงคะรสชาติ
โอ้อร่อยมากค่ะแล้วแปลกนิดนึงตรงที่ว่ามันมีตัว มะกรูดใช่ไหมคะ
ใช
ผิวมะก่รูดค่ะไหนขออนุญาตชิมบ้าง
ค่ะใช่
เพราะหอยดองเป็นของดองไง
อื
ต้องมีแก้กันนิดหน่อย
ม ค่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะอร่อยค่ะ ยำหอยดองต้องออกเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวๆเพราะหอยดองบางทีเขาเค็ม
ใช่ค่ะ
นะ
ใช้ได้เลยค่ะ
แอบกินหอยดองด้วยนะ
เลยคุณโบ
อืม
เป็นไงคะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บมากๆนี่เป็นเพียงแค่ส้มตำจานแรกนะคะที่ตามระหว่างที่พูดคุยได้ข้อมูลความรู้ด้วยนะคะว่ามะละกอ
อืม
ค่ะ
GMO เนี่ยนอกจากจะเกิดโทษกับร่างกายของเราเท่าที่พิสูจน์ได้นะ
ค่ะ
เท่าที่พิสูจน์ได้นะคะในเรื่องการ ต่อต้าน
ดื้อยาปฏิชีวนะ
ดื้อยาปฏิชีวนะนั่นเองนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นโทษร้ายแรงนะคะสำหรับเกษตรกรถ้าเกิดว่าตรวจพบว่า
อืม
ในไร่ของคุณในที่นาของคุณด้านมี
มะละกอ
มะละกอ